สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ช่องกล้วยทับลิงบัวนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ผมนะครับ มาอยู่กันที่สวนกล้วยของผมนะครับ วันนี้ผมจะมา พาทุกท่านมาดู กล้วยตายพายนะครับ ในสวนของผมที่ผมให้ทำการรักษาไปแล้วนะครับ เป็นการรักษาเบื้องต้นนะครับ ต้นนี้เป็นกล้วยที่ตายพายนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ กล้วยตายพายเนี่ย ดูลำต้นเขานะครับ เขา เขาจะแตกนะครับ แตกเป็นร่องเลยนะครับ เห็นไหมครับ แตกเป็นร่องเลย สาเหตุของกล้วยตายพายเนี่ย เกิดได้ หลายเหตุผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดจากด้วงกินรากกินโคน หรือปลวกกินรากกินโคน ก็จะทำให้เป็นเชื้อรา พอเป็นเชื้อราแล้วก็ จะเข้าสู่ลำต้น ก็จะเกิดการ ตายพายได้นะครับ สอง น้ำขัง มากเกินไป หรือว่าแช่น้ำนานเกินไป ก็จะทำให้เกิดการรากเน่าได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าสาเหตุการเกิดกล้วยตายพายเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการรักษา ไป เบื้องต้นแล้วนะครับ ตอนแรกก็เหลืองหมดเลย ตอนนี้ก็ อ่ายอดเห็นยอดไหมครับ ยอดเริ่มแตกขึ้นมาใหม่แล้ว จากการรักษาของผมนะครับ ร้านกล้วยทับลิงบัวมี ตัวยารักษานะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าใช้น้ำปูนราด ผมก็เคยทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปูนราด ขี้เถ้าใส่บ้าง หรือฟลูดานใส่บ้าง บางทีก็ไม่หายนะครับ เราต้องทำให้ถูกจุดนะครับ อย่างเช่นต้นเนี้ย เดี๋ยวผมจะพาท่านมาดูต้นนี้นะครับ เนี่ยอย่างเช่นต้นนี้ก็ตายพายนะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ตายพาย แต่ผมตัดทิ้งนะครับ ตัดครึ่งต้น แล้วก็ ลองใช้ยาตัวนี้ดูว่าเขาจะแตกขึ้นมาไหม หรือว่าถ้าเกิดเขาไม่แตกก็คือเขาจะเหี่ยวตายไปเลยนะครับ การรักษาของผมเนี่ยคือการลาดโคนอย่างเดียวนะครับ ลาดลงโคนลงรากเลย จะได้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับ เพราะว่ากล้วยตายพายเนี่ยเป็น เป็นโรคที่ว่าบางคนอาจจะรักษาไม่หาย แต่บางคนอาจจะต้องขุดเหง้าเนี่ยทิ้งออกไปเลย เพื่อที่จะไม่ให้ลามไปที่ ต้นของต้นอื่นนะครับ อย่างต้นนี้ผมปล่อยผมปล่อยไว้แต่ผมไม่ได้รักษา นะครับเนี่ยอย่างกอเนี้ย ผมปล่อยไว้แต่ผมไม่ได้รักษาเห็นไหมครับ เขาเป็นจนแบบว่าเขาเน่า เน่าเน่าโคนไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เอายาตัวนี้มาราดโคนแล้วก็จะมีต้นอ่อนนะครับต้นนี้ แตกขึ้นมาใหม่ นะครับ บางทีเนี่ยการรักษาโรคไตพายเนี่ยจะยากกว่าการรักษา ด้วงกินโคนนะครับถ้าเกิดเป็นด้วงกินโคนเนี่ย เรา เน้นเป็นพวกฟูรดานะครับใส่ละลายน้ำแล้วก็ราดไปเลย ก็จะได้ผลดีนะครับจากประสบการณ์ของ ไร่คนอื่นที่เขาบอกมาว่าถ้าเกิดด้วงกินโคนให้ใส่ฟูรดานลงไปเยอะๆนะครับ ผมก็ลองมาใส่ดูก็ได้ผลเหมือนกันนะครับแต่เชื้อราเนี่ยเราต้องหาตัวยาที่ ที่เหมาะสมกับกล้วยเรานะครับเราต้องรู้สาเหตุก่อนว่าเชื้อราตัวนี้เป็นเชื้อราอะไรนะครับเราจะมาสุ่มว่าเอาน้ำปูนราดก็หาย เอาปูนขาวใส่ก็หายไม่หายนะครับลองทำผมลองทำมาทุกวิถีทางไม่หายนะครับ การที่จะทำให้กล้วยตายพายหายเราต้องหาจุดให้ได้ก่อนว่ากล้วยอันเนี้ยเกิดจากอะไร นะครับ ถ้าเกิดเราอยากรู้เราขุดเลยนะครับขุดตอนี่ขึ้นมาเลยว่ามันเป็นรากเน่าหรือว่ามันเป็นด้วงกินเราจะได้กำจัดถูกนะครับ ถ้าเกิดกล้วยตายพายจริงๆเนี่ยจะต้องลามนะครับถ้าเกิดเราเอามาอยู่เนี่ยเขาจะลามไปต้นนู้นต้นนู้นต้นนู้นเลยนะครับ อย่างดูเนี่ยอย่างอย่างผมพามาดูต้นอีกต้นหนึ่ง นะครับนะ สังเกตต้นนี้ไหมครับ ต้นนี้ก็ใบเริ่มเหลืองแล้ว อันเนี้ย ก็จะน่าจะเริ่มเริ่มนะครับ จะต้องเราก็จะต้องรีบรักษานะครับเพราะว่า อ่า ที่ตรงเนี้ยดินตรงเนี้ยผม ไม่ได้ไถนะครับเพราะว่ารถไถเข้าไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องขุดปลูกซ้ำไป นะครับ แต่กล้วยเนี่ยผมก็ใช้อ่าตอเก่า ปลูกนะครับไม่ได้ไปเอาพันธุ์ที่อื่นมาเพราะว่า กล้วยในดงเนี่ยมันไม่มีตายพาย แต่เราก็ไม่รู้สาเหตุการตายพายเนี่ยมาจากอะไร เดี๋ยวผมคลิปหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะเอายาตัวนี้มาให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า การรักษาต้องรักษายังไงนะครับ แต่บางทีก็อาจจะบางคนอาจจะรักษาหายแต่บางคนอาจจะรักษาไม่หายนะครับ ก็แล้วแต่เพราะว่าบางคนก็มีวิธี หลายวิธีนะครับในการรักษา ยังไงผมก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ